พี่มะเหมียว เมย
เก่าแล้วว่า
ที่รักเกิดเรื่องใหญ่แล้วรีบเก็บทรัพย์สินทุกอย่างซ่อนเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมล่ะคะ
พี่มะเหมียวมา
มาทำไมอ่ะ
พี่มะเหมียว
ฮะ พี่มะเหมียว
โอ๊ย แล้วทำไมฉันต้องมาลำบากลำบนอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยแล้วแกจะล็อกบ้านทำไมไอ้แน็ก
คุณเก็บเงินเลยได้ผมจะเก็บข้าวของเองตู้เซฟ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ดิเดี๋ยวยังไงพี่มะเหมียวก็จะค้นอยู่ดีไม่ปลอดภัย กล่องรองเท้า กล่องรองเท้าเก็บเร็ว เอาไว้หน้าบ้าน ประตูหลังบ้าน ประตูหลังบ้านล็อกไม่ได้อ่ะ โอเค
พอเหรอคุณ เตียง
โอเค ยกไปไหม โอ้ยคุณ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในนี้
เฮ้ย
เดี๋ยว ยังไงพี่มะเหมี่ยวก็เข้ามาไม่ได้แล้วล่ะ
ขนลุกไปหมดแล้วอะ
<laughs> เก่งมากเลย ถ้าเกิดว่าพี่มะเหมี่ยวเนี่ย ยังผ่านประตูรั้วแล้วก็เข้าประตูบ้านเรามาได้เนี่ยก็เหนือมนุษย์แล้วล่ะ
ทำอะไรกันอะ พวกแกล็อกแค่ข้างล่าง แต่ลืมล็อกข้างบนนะ
ไหน เห็นไหมเมยบอกแล้วว่าอย่าทำงานหนักอะถึงแม้เราจะไม่มีเงิน ไม่มีทองไม่มีอะไรเลยแต่เราก็สามารถใช้ชีวิตแบบพอเพียงได้อะคุณไม่ต้องทำงานหนักไม่กินข้าวจนถึงขั้นเป็นลมแบบนี้เลยนะแน็ก
พอเถอะจ้ะ ฉันเป็นพี่สาวมันนะ ทำไมฉันจะไม่รู้ว่ามันแกล้งเป็นลมอะ แน็ก ลุกขึ้นมา แล้วไหนบอกว่าไม่มีเงิน แล้วทองเส้น10 บาท ที่ห้อยอยู่บนต้นคอแกนั่นน่ะคืออะไร แกจะโยนทองทิ้งทำไมอ่ะ ประตูแก ไม่มีช่องจ้ะ
<laughs> คือ จริงๆแล้วมันเป็นทองปลอมนะครับแล้วก็ผมกลัวว่าผมจะแพ้อะ แล้วก็อ๋อคือเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งวิดีโอคอลกับแม่ไปผมไม่อยากให้แม่รู้ว่าตอนนี้ผมลำบากขนาดไหนอะพี่ผมก็เลยใส่ทองเพื่อให้แม่สบายใจนะครับ
น้องชายสุดที่รักของพี่ ลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นมานี่เร็วมานั่งข้างๆพี่นี่ มาคุยกันดีๆสักแป๊บหนึ่ง มาเร็ว
โอ้ ว่าแต่ว่า พี่มีธุระอะไรเหรอครับ ถึงได้หอบสังขารมาถึงบ้านผมแบบเนี้ย
ยิ้มแบบเนี้ย
ยืมเงินชัวร์
ใช่ ฉันจะมายืมเงินแก ฉลาดทั้งคู่เลยอะสมแล้วที่เป็นแฟนกัน แน็ก แน็กน้องชายสุดที่รักของพี่ พอจะมีเงินให้พี่ยืมไหมสัก200,000อะ
ฮะ200,000ผมไม่มีหรอกพี่
นะพี่ยืมแป๊บเดียวเองอะเดี๋ยวสิ้นเดือนพี่ก็เอามาคืนแกแล้วอะนะนะแน็กช่วยพี่เถอะ
มาไม้นี่อีกแล้ว
นี่พี่ ทำไมพี่โหดร้ายแบบนี้อะ ผมเพิ่งบอกพี่ไปนะ ว่าผม ช่วงนี้กำลังลำบากอยู่อะ ผมไม่มีให้พี่หรอก
แน็กเถอะนะ อย่างน้อยเราสองคนก็เป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันน่ะพี่ยืมแป๊บเดียวจริงๆ คือว่า มาลีน้องสาวของแฟนพี่อ่ะเขาจะออกรถใหม่พี่ก็เลยจะมายืมเงินแน็กให้เขาไปดาวน์รถอ่ะถือว่า ทำให้ครอบครัวของแฟนพี่ประทับใจไงนะ
พี่มะเหมี่ยว รอบที่แล้วพี่ยืมเงินผมไป50,000พี่ยังไม่ได้ใช้คืนผมเลยนะ แล้วรอบนี้จะมายืมอีกตั้ง200,000อะ ผมไม่มีให้พี่หรอก แล้วอีกอย่างอะ ผมก็คิดว่าเงินก้อนเนี้ยมันไม่จำเป็นสำหรับพี่ ถ้าเกิดว่าพี่จะยืมเงินผมเพื่อไปซื้อของขวัญให้แม่หรือทำอะไรเพื่อแม่อะ ผมก็อาจจะพิจารณาแล้วก็ไปหาเงินมาให้พี่ยืมได้อะ แต่อันนี้มันเรื่องอะไรอะ
โอ๊ย อีพวกขี้งก ก็ไอ้แค่เงิน200,000เนี่ย ให้ยืมไปเถอะ แค่เนี้ย ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกนะจ๊ะ
นี่ ถ้าคิดว่าเงินแค่นี้ จะแบกหน้ามายืมคนอื่นทำไมอ่ะ
ก็ แค่การยืมเงิน ก็รู้กฎอยู่แล้วนี่ยืมเงินก็ต้องคืนกับไอ้แค่เงิน200,000น่ะก็ให้ยืมไปเถอะ
ไม่เอาหน้ามะลิ เดี๋ยวพี่คุยกับแน็กเองมะลิไปรอที่บ้านก่อนไป
ไม่เอาอ่ะก็พี่รับปากหนูแล้วว่าพี่จะให้หนูยืมเงิน200,000แล้วพี่ก็จะหามาให้ด้วยวันเนี้ย ก็ไหนพูดกันแล้วอ่ะหนูจะไม่ยอมกลับจนกว่าพี่จะให้เงินหนู
กลับไปทั้งสองคนนั่นแหละค่ะ ที่นี่ไม่ต้อนรับ
แกกล้าดียังไงมาไล่ฉันกับพี่สะใภ้ฉันกลับบ้านเนี่ยฮะ
ก็กล้านะสิทำไมอ่ะ
เมย ใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวแน็กจัดการเอง
นี่หล่อน ไล่ระดับความสำคัญหน่อยนะจ๊ะ เขาเป็นคนในครอบครัว แล้วก็เป็นพี่สาวของแฟนของหล่อนด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะอย่ามาสาระแนค่ะ
นี่คุณ ผมรู้แล้ว ว่าเขาเป็นพี่สาวผมอะไม่ต้องมาย้ำหรอก พี่มาเหมียว ถ้าเกิดว่าพี่จะมาหาผมเพราะว่าจะมายืมเงินให้กับน้องแฟนพี่เนี่ยพี่กลับไปเลยนะ ยังไงผมก็ไม่ให้ไป
เอ้ย อย่ามาแตะต้องตัวพี่สะใภ้ฉันนะ ที่เขาทำแบบเนี้ยก็เพราะว่าเพื่อฉัน อีกอย่างอ่ะพี่สะใภ้ฉันเป็นคนดี ดีมากๆเป็นคนดีอ่ะย้ำเลยคนดีอ่ะคนดี
จ้ะ ไม่มีใครดีเท่าพี่สะใภ้เธอหรอกจ้ะ พี่สะใภ้เธอเนี่ยมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ ส่วนเธอเนี่ย top form เรื่องยืมเงินตลอดอะไม่คิดจะพักบ้างเลยเหรอคะทำงานบ้างนะจ๊ะ อีกอย่างนะฉันได้ข่าวว่าเธอให้พี่สะใภ้ของเธอเนี่ยไปไล่ยืมเงินชาวบ้านจนเขาปิดบ้านหนีกันหมดแล้วอะ ทุกบ้านล็อกประตูรวมถึงบ้านฉันด้วย แล้วเนี่ยอะไรมาอวดรวย ถ้ารวยไม่จริงเนี่ย ก็ไม่ต้องอวดมันน่าสมเพช
เฮ้ย ฉันทำอะไรมันก็เรื่องของฉันปะ สารแหน่เรื่องที่สองนะหล่อนอะ
มาลิ กลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวเงินอ่ะฉันจะหาเองแต่ต้องรอหน่อยนะ
อ้าวแกนี่ ก็บอกแล้วไงว่าถ้าวันนี้ไม่ได้ตังค์200,000จะไม่กลับเนี่ยก็สั่งของสั่งอะไรมาแล้วอะไม่เห็นหรอ อ๋อ หรือว่าจะให้พี่กูซ้อมมึง รับปากกับเด็กอะแก่ขนาดเนี้ยทำไมไม่ยอมให้ฮะเงิน200,000ก็ให้เงิน200,000มึงก็ยืมน้องมึงมาสิทำไมไม่ยอมแค่นี้เองยังไงจะให้กูซ้อม มึงแทนพี่กูอ๋อหรือว่าให้กูโทรหาพี่กูเดี๋ยวนี้ไหมเอาเดี๋ยวนี้ไหมเดี๋ยวนี้เลยป่ะไหมเดี๋ยวนี้เลยป่ะโทรศัพท์กูอยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์อยู่ไหนวะ
อีเด็กเวร นี่ น้องกูแท้ๆก็ไม่ใช่ กูทนสันดานมึงไม่ไหวแล้วนะ มึงจะไปไหนก็ไปเลย แล้วมึงก็ช่วยไปบอกพี่ชายมึงด้วยว่ากูจะเลิกกับมันจะหย่ากับมันตอนนี้แหละทำไมอีครอบครัวมหาบรรลัย
เดี๋ยวกูจะฟ้องพี่กูเดี๋ยวมึงได้รู้แน่ ไปเปิดประตูบ้านให้กูดิมึงรอเฮียเองหนาเนี่ยฮะ อย่าลืมล่ะ ที่ทุกวันที่แกต้องได้ใส่เสื้อแขนยาว ใส่สร้อยคอเส้นใหญ่ๆอ่ะเพราะอะไร ถ้าไม่อยากเจ็บตัวอีกอ่ะ บอกแล้วนะว่าอย่าขัดใจฉัน อีแก่
นี่พี่สาวของผม ลำบากขนาดนี้เลยเหรอ ดีแล้วนะครับ ที่พี่ตัดสินใจแบบนี้อะ ผมว่า พี่ค่อยไปหาคนใหม่ ที่เขารักพี่ แล้วก็ ดูแลพี่ให้ดีกว่านี้
แน็ก พี่ขอโทษแกด้วยนะ พี่นี่ มันเป็นพี่สาวที่แย่มากเลยใช่ไหม
พี่มะเหมี่ยวคะ ถ้าพี่ไม่มีที่อยู่เนี่ย มาอยู่กับพวกเราก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรนะครับพี่ ผมจะโกรธพี่สาวสายเลือดเดียวกับผมลงได้ยังไง
ขอบคุณพวกแกมากเลยนะ ว่าแต่ มีเงินให้พี่ยืมสัก20,000ไหม
พี่ไม่เอา
ล้อเล่น
Action Project.